สวัสดีครับ พบกับร้านขายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าพิเศษนะครับ เนื้อจะเหนียวทนกว่าสินค้าตามท้องตลาดนะครับ ทนแดดทนฝนทนลมนะครับ อายุการใช้งานนาน ตัวเนื้อผ้าออกสีเงินเงินนะครับ เป็นผ้าชั้นเดียวไม่หนามากนะครับ ตัวนี้แต่เน้นที่ความเหนียว ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้ และที่สำคัญเราตัดให้ตรงรุ่นนะครับ ที่ผมแพ็คอยู่นี้ผมแพ็คให้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เป็นรถ มิตซูบิชิสตราด้า รถกระบะแล้วก็รถเก๋งเราขายอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกำลังมองหาผ้าคลุมรถดีๆ ที่ใช้งานและคุ้มนะครับ คุ้มกับราคาที่เราจ่ายนะครับ แนะนำเป็นผ้าตัวนี้เลยนะครับ ยิ่งถ้าคลุมในร่มนี่อายุการใช้งานนานหลายปีเลยนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่คลุมกลางแจ้งนะครับ ฝนตกหนักอาจจะมีน้ำซึมได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันซึมเข้าตามรอยเย็บ เราใช้จักรเย็บนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ